หนีห่าวหนาวเป็นตาหน่าย มื้อนี้พามาหาแนวสวบอยู่ตลาดนัดการกีฬาแห่งประเทศไทย มาร้านด็อกเตอร์สลัด เป็นร้านอาหารคลีนประจำของสกาวเลยทีเดียว เมนู signature ของร้านนี้ก็คืออกไก่หมักนมสด ซึ่งจะนำมาทำเป็นสองอย่างก็คือนึ่งแล้วก็ย่างนั่นเอง สกาวสั่งเป็นสลัดอกไก่ย่างใส่ข้าวโพดแล้วก็ผักสลัด เพราะว่าบ่กินกะหล่ำปีดิบแล้วก็บ่กินผักอย่างอื่น เซตนี้สิได้อกไก่หนึ่งขีดครึ่ง แล้วก็มีปริมาณโปรตีนเกือบๆสามสิบกรัมกันเลยทีเดียว เหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักและดูแลรูปร่างเนาะ นอกจากสลัดอกไก่ก็สิมีสลัดไข่ต้ม สลัดปูอัด แล้วก็สลัดผลไม้รวมนำ เลือกซื้อได้ตามอัธยาศัยเลย
น้ำเผ็ดหรือไม่เผ็ดคะ
ไม่เผ็ดค่ะ ที่กาวกินทุกมื้อก็คือน้ำสลัดซีอิ๊วญี่ปุ่น ซึ่งปั่นจากน้ำมันมะกอกและก็น้ำมันมะพร้าว ปราศจากไขมันทรานส์และไขมันที่บ่ดีปลอดภัยหายห่วงเรื่องความอ้วนแน่นอนจ้า ใครสนใจก็มาตำกันได้เชิงสะพานลอย เอฟ บี ที หน้าตลาดนัดกกท ตบท้ายกันด้วยร้านเผือกมันธัญพืชห้าสี ตัวนี้เป็นคาร์บเชิงซ้อนเนาะ ใช้เวลาในการย่อยโดน เพราะฉะนั้นจึงเฮ็ดให้เฮาอิ่มนาน แล้วก็บ่อยากอาหารจุกจิก บ่อยากอาหารไวพร้อม ที่สำคัญร้านนี้อยากซื้อบ่ปานใด แต่ว่าที่แวะเพราะว่าพ่อค้าหล่อแฮง สกาวแวะก่อนเลยอันดับแรก จัดมาจุกๆสี่กล่องกินอยู่สี่มื้อพู้นล่ะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินเหลือเนาะบัดนี้เนาะ